จะกินของมอมอนค่ะเดินออกมาเนี่ยแม่อ้อมกำลังจะถูบ้าน <laughs> ม่อนก็ไปไหนเห็นไหมเห็นไหมจะมากินอาหารของม่อน ผอมลงไหมคะผอมลงเยอะ ผอมลงเยอะเลย นี่แม่อ้อมต้มผักกวางตุ้งให้อยู่ รอผักกวางตุ้งสุกก่อน ก็ฟิตฟัดฟิตฟัดเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ให้แม่ถูบ้านเสร็จก่อนพี่ฝน แต่แม่ต้องแคะรูจมูกแล้วเวลาจะแคะรูจมูกก็วิ่งหนี <laughs> แล้วก็ไปลุกหนีนะที่ฉันไปถูบ้านก่อนอ่ะโอเค นอนรอค่ะรอกินข้าว เนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมจะซูมนะเพราะว่าเนื่องจากว่า เดี๋ยวมันจะคิดว่าแม่อ้อมไปทำแผลมัน นี่นะคะคือมันเกาไงมันจะเอาหลังเนี่ยไปถูกับ นู่นถูกันนี่ถูกันนั่น แล้วแม่อ้อมก็ว่าเอ๊ะทำไมบนหัวแผลหายนะคะแต่ตรงเนี้ยมันเริ่มเฟะอีกแม่อ้อมเอายาพี่ฝนทาแล้วนะลองดูก่อนนะคะว่ามันจะดีขึ้นไหมทีนี้แม่อ้อมก็ว่าเอ๊ะทำไมเข้าใกล้ม่อนแม่อ้อมจะได้กลิ่นแบบคือกลิ่นแผลเราจะรู้ว่ามันเป็นกลิ่นของแผล ทาอะไรให้ก็ยากเย็นแสนเข็ญอย่าคิดว่าจะจับง่ายๆนะคะ ทุกวันเนี่ยนะแมวหมาเนี่ยมันกลัวแม่อ้อมหมด ไอ้ลุงเนี่ยจะกลัวตอนแม่อ้อมป้อนยามากพอรู้ว่าถือสลิงยามาปุ๊บมันวิ่งหนีกระเจิงเลยค่ะคือหาที่ซุกแต่มันก็ไม่พ้นหรอกส่วนพี่ฝนเนี่ยแคะขี้มูกก็ไม่ได้ แคะขี้มูกก็โวยวาย ก็คือวิ่งหนีและนี่จะม่อนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเนี่ยมันเป็นแผลไง ทีนี้เนี่ยมันก็จะเอาหลังเอาเนี่ยค่ะเอาแผลมันเนี่ยถูตามรั้วเวลามันคัน เดี๋ยวทายาไปก่อนดูไปก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเราดูพรุ่งนี้ แต่อีกสัก2 รอบ <laughs> ที่นอนสบายๆมีไม่นอน นอนอะไรก็ไม่รู้แต่ท้องรถมั่งไปบ้านนู้นนี่นั่นมั่ง รู้จะบ่นยังไงแล้วค่ะ เนี่ยทำให้เข้าที่ไหนล่ะคะเนี่ยไม่เข้าค่ะ ไม่เอามาวางไว้ตรงนู้นนั่นจริงวางไว้ท้ายรถนี่พอดีเมื่อเช้านี้ทำงานก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ เอี่ยมเลยค่ะเป็นอาทิตย์ก็ไม่เข้า เนี่ย เป็นแผลอีกแล้วค่ะนี่แม่เอามาทายาป้ายมานะมันหนี เอายาป้ายที่ตรงหลังที่เป็นแผลเนี่ยเป็นอีกแล้วค่ะ มันคืออย่างนี้นะคะมันคันแล้วมันก็เอาไอ้ตัวหลังคอมเนี่ยเที่ยวไปถูเดี๋ยวนะคะเข้าใกล้ไม่ได้ ไปถูแม่อ้อมก็เลยเอายาทาแล้วมันหนีเนี่ยเอามือจับทายาให้แล้วมันหนี กินข้าวอยู่หนี ไม่ค่อยให้ทำอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เป็นแผลอีกแล้วเนี่ยคือมันคันไงมันเป็นโรคผิวหนังอะ แล้วทำอะไรให้ก็ยากนะคะบอกได้เลยนะคะว่ามันยากมาก พอทาให้ก็หนีดีก็เป็นข้างหลังนะเป็นข้างหลังนี้ก็คือว่ามัน เดี๋ยวแม่อ้อมดูว่าทายาตัวนี้แล้วจะเป็นยังไงถ้ามันดีแม่อ้อมต้องไปซื้อมาเพิ่มแล้วทาให้มันอันนี้เป็นยาของพี่ฝนค่ะ เป็นแผลเข้าใกล้ไม่ได้แต่เอียมาแต่เอียก็หนีไปอีกละ กุ้มใจกับมันเลยค่ะ ไป ลบแม่เรียกลบแม่ไม่ได้เรียกม่อน เนี่ยดู แม่เรียกลบแม่ไม่ได้เรียกม่อน ลบเลย ก่อนนะคะ ต้องหยิบแต่เอียอยู่ใต้นั้น แต่เอียกับเจ้าดำอยู่ใต้นู้นนะคะ อันนี้แม่อ้อมให้มันก่อน แล้วก็เอาไปให้นรบทีหลังเอาไปซ่อนไว้เอาไปซ่อนให้บ้านประตูสีฟ้าแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บค่ะแม่อ้อมจะเก็บทุกวัน นี่นะน้ำวางไว้ให้นะคะ เราจะต้องมานอนรอกิน ไอเด็กดื้อ เสื้อนี่ค่ะเสื้อตัวนิดเดียวเอง จะใส่ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยแผลมันเป็นแบบเนี้ย ต้องทาทุกยาทุกวันนะคะเช้ากับเย็นอันนี้วันเนี้ย เมื่อเช้าเนี่ยมองไม่เห็นนะคะแต่เย็นเนี่ยมันเห็นชัดก็เลยทาให้มันก่อน เดี๋ยวจะมาพรุ่งนี้เช้าอีกรอบนึงนะคะ